สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณนะครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับ ทีมเวทีก็ได้มาฮอดแล้ว เดินทางไกลจักหน่อยนะครับ นี่ครับ มาถึงก็ลงของเลยครับพี่น้อง รถบัสก็มาฮอดแล้วครับ รถบัสนะครับ มาฮอดแล้วสองคัน เหลืออีกคันหนึ่งครับ โอ้ อุปกรณ์ แต่ โอ้ ไอ้สิติดคุก เป็นไงครับพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับ ทางสารคามนะครับ พี่น้องให้กำลังใจหลายครับ มาครับ สถานที่ครับพี่น้อง โอ้ย เต็มระบบแน่นอนครับ 100% นะครับ 100% แน่นอน พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงของเลยครับ ช่วงบ่ายเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะครับ เราทำการแสดงอยู่ที่นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอกันทรารมย์นะครับผม กันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ บ้านทีมงานทีมเวทีเลยครับผม มันน่าเป็นบ้านทีมเวทีเลยนะครับ บ้านศรีเกษ เร็วๆ เข้าบ้านมาน่ะ เร็วๆ เข้าบ้าน บ่ได้ยินข่าวว่าบ้านอยู่ใกล้ บ้านทีมเวทีเฮาสิอยู่นี่นะครับ พี่น้องศรีสะเกษนะครับ แอมเข้าบ้านมาน่ะ ได้ยินข่าวว่าบ้านอยู่ใกล้เนาะ <laughs> ฮะ มื้อนี้ทีมเวทีครับ มีกำลังใจครับพี่น้อง ล่ะ <laughs> ทีมเวทีมีกำลังใจนะ เขาชูสองนิ้วให้แล้วล่ะ ผู้สาวชูสองนิ้วให้แล้ว ให้ผู้สาวให้กำลังใจชูสองนิ้ว ไป พอไหม <laughs> บายใจพอ เฮ็ดหยัง
สวัสดีค่ะคุณจาง
เฮ็ดหยังกินครับ
อันนี้เที่ยงแล้ว บ่ายโมง บ่าย 2 แล้วไม่ได้ทำนะคะ ทำตอนเย็น
เฮ็ดตอนแลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่อมฟักใส่บักอึ ใส่ผักรวม ไก่
สะพอ แกจะไปเฝ้าอู่แล้วนะพี่เพียวอ่ะ
เออ ไปเฝ้าแหละ เขามีหน้าที่
จะไปเปิดอู่เหรอ เปิดอู่
เขาจะไปเปิดอู่แล้ว คุณจาง คุณจางหนูอยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นเลยนะ กินคนเดียวนะ จำไว้
ไม่ได้กิน
ทีใครทีมันนะ
ยังไม่ได้กินเลย ไปหาหนูเนี่ยไม่ได้กินหนูเนาะ แต่ว่า ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้เราจะเริ่มทำการแสดงนะครับ ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ จนฮอดตลอดสอดแจ้งครับพี่น้อง เวทีแสงสีเสียงเต็มระบบครับ ฝากพี่น้องครับทางศรีสะเกษนะครับ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆ ครับ แลงนี้ เป็นครั้งที่ 3 นะครับ ที่เราได้มาทำการแสดงที่นี่นะครับ ศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ พี่น้องอาญาสุงาน ว่าจะเป็นทั้งศรีสะเกษนะครับ ทั้งพี่น้องอุบลนะครับ มื้ออื่นเนาะ เดินทางไปยังอุบลนะครับ พิบูลมังสาหารนะครับผม มื้ออื่น ไปอุบลงวดนั้นคนหลายหลาย บัตร 120 บาทครับ ที่นี่ก็บัตร 120 ครับพี่น้อง คืนนี้บัตร 120 คนมาช่วงดึกครับ มาช่วงดึกนะครับ น่าจะเลิกจากผับ มาช่วงดึกเลยครับ โอ้ คนหลั่งเข้าช่วงดึกหลายคักครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้ทีมงานทุกชีวิตด้วยนะครับผม ไป เสียงแฮงคักเลย เป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหน้านะครับ บ่ว่าจะเป็นศิลปิน แดนเซอร์นะครับ อาจารย์นักดนตรีนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังกันนี่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องครับ ติดตามครับ ช่องลุงปิยะนะครับ ลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลุงปิยะครับ และทีมงานที่แสงสีเสียงทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้ทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ